สวัสดีค่ะ มิ้ง JSTP รุ่นที่ 23 นะคะ วันนี้จะนำเสนอโครงงานเรื่องการศึกษาการดับกลิ่นรองเท้าจากสารสกัดดอกพุดซ้อน จัดทำโดยนางสาวพุทธิดาทองหลอมค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ อาจารย์พลินดาทยานุกูล คุณครูที่ปรึกษานะคะ คุณครูชัยวัฒน์ฤทธิ์ชุมพล และคุณครูพัชระสาวคำค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ด้วยความที่หนูอยู่โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม โรงเรียนมันเป็นแบบเดินเรียนค่ะ ซึ่งหนูจะไม่สามารถได้เรียนอยู่ห้องเดิม ในทุกๆคาบที่หนูเรียนหนูจะต้องสับห้องเรียนไปห้องเรียนมา แล้วหลาย ๆ ครั้งอะค่ะ หนูต้องเรียนต่อห้องคนอื่นที่เขาเรียนก่อน และบางทีหนูเดินเข้าไปรู้สึกแบบ <laughs> มันเหม็นกลิ่นเท้ามาก หนูเลยอยากทำผลิตภัณฑ์ที่มันดับกลิ่นเท้าค่ะ แล้วสาเหตุที่หนูเลือกดอกพุดซ้อนนะคะ เนื่องจากดอกพุดซ้อนนะคะมันมีกลิ่นหอม และคนส่วนใหญ่ชอบกลิ่นของมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือกลิ่นมันสกัดยาก หนูก็เลยอยากทำผลิตภัณฑ์ที่ทำจากดอกพุดซ้อนค่ะ เพราะหนูอยากลองสกัดมัน หนูเลยจะทำสเปรย์ดับกลิ่นรองเท้าจากสารสกัดดอกพุดซ้อนค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อสร้างน้ำยาดับกลิ่นเท้าอันไม่พึงประสงค์ และ 2 เพื่อศึกษาวิธีการสกัดกลิ่นดอกพุดซ้อนค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ คือ 1. ได้ทราบถึงวิธีการทำน้ำยาดับกลิ่นเท้า 2. ได้ทำน้ำยาดับกลิ่นเท้าที่มีประสิทธิภาพ 3. ได้ศึกษาการสกัดดอกพุดซ้อนค่ะ ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีเยอะมากเลยค่ะ คือ 1. ดอกพุด 2. เอทานอลความเข้มข้น 95% 3. โหลแก้ว 4. จานเพาะเชื้อ 5. คีมคีบค่ะ 6. สำลีก้าน 7. หลอดทดลอง 8. โซเดียมคลอไรด์ 11. หลอดทดลอง 12 กระดาษ 13 น้ำ และ 14 ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ วิธีการทำน้ำยาดับกลิ่นเท้านะคะ คือ 1. นำดอกพุดซ้อนไปตัดก้านออกแล้วนำไปล้างทำความสะอาดค่ะนำดอกพุดซ้อนที่เราไปล้างมานะคะ วางบนผ้าขาวบางแล้วห่อไว้ 3. จากนั้นเราก็ดอกพุดซ้อนที่ถูกห่อไว้ค่ะ เข้าไปไว้ในโหลแก้ว 4. เราเอาเอทิลแอลกอฮอล์เทลงไปค่ะ ใช้เอทิลแอลกอฮอล์ประมาณ 250 มิลลิลิตรค่ะ 5. นำโหลแก้วไปพักไว้ในอุณหภูมิห้องเป็นเวลา 3 วัน เมื่อครบ 3 วันแล้วเรานำดอกที่ถูกห่อไว้ออกจากโหลและเอทิลแอลกอฮอล์ก็ออกจากโหลด้วยค่ะ 7. นำดอกพุดซ้อนดอกใหม่มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปสกัดเพิ่มที่เครื่องสกัดด้วยตัวทำละลาย ตัวทำละลายเราจะใช้เอทิลแอลกอฮอล์เดิม คือเอทิลแอลกอฮอล์ที่เราแช่ดอกพุดซ้อนไว้ 3 วันค่ะ เมื่อเราสกัดเสร็จอะค่ะ เราเอาเอทิลแอลกอฮอล์ที่ได้จากการสกัดเมื่อกี้ไปกลั่นลำดับส่วนเพื่อแยกแอลกอฮอล์ออกมาให้เหลือแต่ผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการค่ะ ในขั้นตอนที่ 7 และขั้นตอนที่ 8 คุณครูช่วยหนูอย่างสุดความสามารถเลยค่ะ เพราะกลัวหนูทำอุปกรณ์แตก <laughs> ค่ะ 9 เราได้ผลิตภัณฑ์ของเราออกมาแล้ว เราก็เก็บทิ้งไว้ค่ะ 10 เราใช้ไวท์มัสผสมกับแอลกอฮอล์หมักค้างไว้ 1 วัน เพื่อว่าไวท์มัสมันจะช่วยดับกลิ่นแอลกอฮอล์ให้ฉุนน้อยลงได้ค่ะนำเอทิลแอลกอฮอล์ที่หมักกับไวท์มัสมาผสมกับกลิ่นที่เราได้สกัดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ผสมหัวเชื้อน้ำหอมที่เป็นกลิ่นดอกพุดซ้อนเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันมีกลิ่นที่หอมขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็ไปเก็บตัวอย่างเชื้อจากเท้าและรองเท้า โดยการนำสำลีก้านชุบกับโซเดียมคลอไรด์ที่มีความเข้มข้น 0.85% ค่ะนำกระดาษรูปวงกลมเล็กๆ ชุบน้ำยาที่เราได้จากการสกัดได้ทำไว้นำมาวางบนแบคทีเรียที่เราได้เพาะไว้ค่ะ ผลจากการทดสอบประสิทธิภาพนะคะ บริเวณที่มีการเอาแผ่นกระดาษวงกลมที่ชุบน้ำยาดับกลิ่นเท้าไปแปะไว้ เห็นได้ว่าเชื้อแบคทีเรียตายค่ะ ผลการทดลองพิเศษนะคะ คือว่าอยู่ดีหนูก็คิดแบบอยากทำน้ำยาดับกลิ่นที่มันเป็นไม่ใช่น้ำยา มันเป็นแป้งค่ะ หนูอยากทำแบบเป็นแป้งเพราะมันอาจจะไม่ดูเหนอะหนะเนี่ยมันจะได้ดูแบบโป๊ะปะโป๊ะปะเสร็จเรียบร้อย น่ารัก แต่สูตรนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะหนูคิดได้ในเวลาที่มันสายเกินไปก็เลยทำไม่เสร็จค่ะ แล้วก็อยากปรับปรุงสูตรให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกด้วยค่ะ สาเหตุที่อยากพัฒนาต่อไปนะคะคือ หนูไม่รู้จะเอาแอลกอฮอล์เข้าไปในแป้งยังไงอะค่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีแอลกอฮอล์มันก็ช่วยฆ่าเชื้อไม่ได้ดีขึ้นดีค่ะ แต่ถ้าหนูว่างๆหนูก็จะพัฒนาสูตรแป้งนี้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ผลสรุปของความพึงพอใจนะคะ ในด้านกลิ่นหอมติดทนนานนะคะ ได้คะแนนความพึงพอใจมากไป 5 พึงพอใจปกติคือ 4 และปกติปกติเฉยๆคือ 1 ค่ะ การดับกลิ่นเหม็นของเท้าได้ดี ได้พึงพอใจมาก 7 คนค่ะ ได้พึงพอใจเฉยๆ 3 คนค่ะ ส่วนรูปลักษณ์นะคะที่มันได้พึงพอใจมากน้อย เพราะว่าด้วยความที่แพ็กเกจหนูทำให้มันออกมาใหญ่ไปนิดนึงค่ะ มันเลยพกพาได้ไม่สะดวก มันก็เลยได้คะแนนน้อยไปด้วยค่ะ จบการนำเสนอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ต่อไปนี้หนูอยากเล่าเฉยๆค่ะ หนูเริ่มทำโครงงานนี้จริงๆจังๆก็ช่วงเดือนเมษาเนี่ยแหละค่ะแล้วรู้สึกแบบสิ้นหวังมากเพราะหนูทำที่โรงเรียน แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่โรงเรียนปิดคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้ารู้สึกแบบโครงงานหนูต้องไม่เสร็จแน่ๆเลย แต่ก็ยังดีแหละค่ะที่โรงเรียนหนูเปิดอีกทีก็วันที่ 20 ช่วงที่โรงเรียนปิดหนูก็ลองสกัดอยู่ที่บ้านแล้วหนูสกัดด้วยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะแต่เอาดอกไปแช่ในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแล้วก็เอาไปต้ม ซึ่งกลิ่นมันได้ออกมาไม่ดีมากมันรสกลิ่นเหมือนกล้วยบดชีอะค่ะแล้วหนูซื้อแบบมันไม่ได้อะแล้วแม่หนูก็แนะนำให้ลองใช้ Baby Oil ค่ะเพราะว่ากลิ่นมันมีน้อย เพราะว่าตอนที่ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะกลิ่นดอกมันสู้กับกลิ่นมะพร้าวสกัดเย็นมันเลยทำให้กลิ่นมันเหมือนกล้วยบดชีอะค่ะ ก็เลยลองไปซื้อ Baby Oil มาสกัดดู พอลองสกัดปุ๊บ หนูไม่รู้สึกได้กลิ่นอะไรเลย แล้วตอนนั้นหนูหาวิธีสกัดไม่ได้หนูจะร้องไห้หนูหาไม่ได้อะหนูทำไม่ได้หนูเครียดมากว่า เอ๊ะเราจะทำโครงงานเสร็จไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปหาวิธีการและหาเรื่อยๆหาองค์ประกอบสารด้านในแล้วรู้สึกว่าจะเอาอะไรมันออกมาใช้วิธีการสกัดยังไง สุดท้ายก็สกัดแบบแอลกอฮอล์แบบแช่ไว้ค่ะ เพราะตอนแรกที่ผ่านมาหนูใช้แบบการต้มแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ แต่แอลกอฮอล์หนูก็เคยเอาไปต้มนะคะ แอลกอฮอล์หนูก็ทำเหมือนกับมะพร้าวสกัดเย็นเลยค่ะ คือเอาดอกไปแช่ในแอลกอฮอล์แล้วก็เอาไปต้ม ซึ่งกลิ่นมันออกมาแบบ หนูดมแล้วหนูอยากอ้วกมากเลยค่ะ มันเหม็นมันเหม็นมันเหม็นแบบมันเหม็น เหม็นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ไหวกับกลิ่นมัน แล้วก็หนูก็ขอขอบคุณที่หนูได้ร่วมโครงการนี้นะคะ เพราะว่ามันก็ได้พัฒนาศักยภาพหนูด้วยแหละค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนหนูไม่ค่อยทำอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จบการนำเสนอแล้วนะคะ จบแบบจริง ๆ แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ และขอบคุณค่ะ